คุณ TeeAF4 ครับ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห สวัสดีครับ อ้าว ลงไปไหนครับลงไปไหนครับ
อ๋อ
อ้าวยังไม่ให้ลงเหรอคะ
อ๋อ
ยังไม่ให้ลงครับ
ยังไม่ลงอยากจะคุยก่อนครับเชิญครับ
อ่าอ๋อยังไม่ลง
ครับ
อ่าคุยกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออพี่ๆคะปีน้ำมันไหมคะ
จะป้ายอะครับ
จะเอามาทอดสะพานรัก
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณยาคุณยาหยีครับถามน้องตีสักนิดครับยินดีหรือเปล่า
เดี๋ยว ไม่ต้องถามด้วยสายตา
โดนครับผมไม่ใกล้เลยแบบนี้
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ครับ ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ผมยิ่งเหงาเหงาอยู่ด้วยนะครับช่วงนี้โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะน้องตีคือพี่เนี่ยแก่แล้วค่ะใจสั่นมากเลยค่ะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ
โอ้โห
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวครับน้องตีครับห่วงสวัสดิภาพพี่ยาหยีด้วยนะครับเดี๋ยวเขาลงไปเนี่ยโดนแฟนคลับลุมนะ
ไม่เป็นไรค่ะแฟนคลับใจดีใช่ไหมคะ
ครับใจดีครับน่ารักน่ารักครับ
เป็นไงคะ ช่วงนี้มีผลงานอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
เอ่อช่วงนี้ผลงานก็จะมีละครครับละครช่องสามเอ่อทุกวันอาทิตย์นะครับเรื่องมหาชนชาวแฟลตครับประมาณบ่ายสองโมงครึ่งครับ
แล้ววันนี้เตรียมเพลงมาร้องกี่เพลงนะคะ
อ๋อ
วันนี้โอ้โหเพียบครับ
เพียบเลย
สามหมื่นสี่พันแปดร้อย
อ๋อเปล่าสองเพลงครับ
สองเพลงนะฮะ
โอเคค่ะ
สองเพลงสองเพลง
สองเพลง
สองเพลงนะคะโอ้โหเรียบร้อยกันหรือยังคะน้องพร้อมหรือยังคะ
ครับครับ ผมมาพร้อมแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าทางเทคนิคก็พร้อมหรือ
อ่า
อ่
ยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับเทคนิคเรียบร้อยแล้วนะครับ
า เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอ
เดี๋ยวเรายกยกเวทีนี้ให้กับ
ยกเวทีนี้ให้กับน้องตีค่
น้องตี นะ
ครั
ะ
ครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญพบกับน้องตีได้เลยครับ
โอ้โห เอาไหนขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าช่วยกันตบมือได้นะครับ รักกันมาตั้งนานอยู่ๆจะถามกันมาทำไมว่าฉันจะรักเธอจนเมื่อไหร่ รักเพียงเธอคนเดียวอยู่อย่างนี้ไม่มีใครๆมาทำให้ใจ หวั่น ไหว แต่เธออยากรู้ ว่ามันจะยาวนานเท่าไรถ้าเวลาผ่านไปฉันจะเบื่อเธอไหมเธอไม่อยากรู้ จะตอบให้เธอนั้นเข้าใจไม่มีวันเปลี่ยนไป ให้เธอจงฟังถึงเธอจะแก่กว่านี้ จะเหี่ยวกว่านี้ จะงอกกว่านี้สักเท่าไร ผมเธอจะงอกจะขาวเขียวก็จะไม่ไหว ยังไง ก็รักเธอยิ่งแก่ อ้าวสวัสดีครับ ไม่ค่อยได้ยินอะไรจะสาบหูไม่ดีเท่าไรก็ยังบอกรักให้ฟังเหมือนเคย สายตาเป็นยังไงอาจจะเห็นกันที่ไกลๆแต่ฉันยังอยู่ตรง นี้ ถ้าเธออยากรู้ ว่ามันจะยาวนานเท่าไรถ้าเวลาผ่านไปฉันจะเบื่อเธอไหมจะไม่อยากรู้ จะตอบให้เธอนั้นเข้าใจไม่มีวันเปลี่ยนไป ให้เธอจงฟังถึงเธอจะแก่กว่านี้ จะเหี่ยวกว่านี้ จะงอมกว่านี้สักเท่าไร ผมเธอจะงอกจะขาวเขียวขาวเธอไปไว้ ยังไง ก็รักเธอยิ่งแก่ ครับ แต่ผมเชื่อว่าที่เนี่ยคงไม่มีใครแก่นะคงจะมีแต่วัยรุ่นทุกคนเลยนะครับโอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อาจจะกันร้องนะถึงเธอจะแก่กว่านี้ จะเหี่ยวกว่านี้ จะงอมกว่านี้สักเท่าไร ผมเธอจะงอกจะขาวเขียวขาวเธอไม่ไหว ยังไง ก็รักเธอยิ่งแก่ ผมของเธอจะงอกจะขาว ไม่เป็นไร ก็รักเธอยิ่งแก่ บอกเอาไว้ วันนั้นฉันก็แก่ ขอบคุณครับผมครับ อ้าวใครคิดว่าตัวเองยังสาวยังหนุ่มขอเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมครับ แสดงว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับความจริงเท่าไหร่ แซวเล่นแซวเล่นโอ้ก็ก็เอ่อรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับก็วันนี้ผมก็มีความยินดีแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาร่วม ร้องเพลงในงานของครบรอบ เท่าไหร่ครับเก้าสิบสี่ปีใช่ไหมครับเก้าสิบสี่ปีของกรมสรรพากรนะครับก็ รู้สึกยินดีก็เลย พอได้ยินว่าเก้าสิบสี่ปีเนี่ยผมก็เลยเลือกเลือกเพลงที่ผ่านมานะครับก็ชื่อเพลงวัยทองรำลึกนะครับเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความหมายของคนที่ มีอายุนิดนึงรักคนมีอายุนะครับเพราะว่า ผมก็เป็นคนที่รักรักคนมีอายุเหมือนกันนะครับ อะไรนะครับ พระแพงเหรอครับ พระแพงนี่ต้องไปถามคนจ้างครับพอดีเขาคงไม่ได้จ้างมา ครับ ครับ อะไรนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์แล้วกัน นะครับโอ้คนนี้นี่หุ่นกำลังจุ้มบุกจุ้มบุกเลย ครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันดีกว่าก็ยังมีอีกเพลงนึงครับก่อนที่จะ ไปพบกับ สี่หนุ่มบอยแบนด์ครับไหนแฟนกับสี่หนุ่มบอยแบนด์ one two three so ครับไหนขอดูหนะครับ อ่าก่อนที่จะพบเขาเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตร้องสักเพลงได้ไหมครับ วันนี้เนี่ยเห็นเห็นมีแต่สาวๆหนุ่มๆทั้งนั้นเนี่ยผมจึงมอบเพลงนี้ให้ทุกคนเลยครับชื่อเพลงว่าอยากทำบุญข้างเธอครับ